ครับกราบสวัสดีครับพี่น้องนักสะสมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับจากทางช่องธนะพัฒน์ ชาแนลนะครับ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะให้สาระความรู้กับพี่น้องนักสะสมนะครับ เกี่ยวกับเหรียญนะครับ ที่ไม่มีราคานะครับและเหรียญที่เราจะมาประกาศรับซื้อวันนี้นะครับ นะฮะ มีเหรียญอะไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอฝากพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์นะครับกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลนะข่าวสารจากทางช่องของเรานะครับ นะ ครับก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตรายการนะครับรายการที่เรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับ นะ มีรายการอะไรบ้างนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ นะ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนะ ที่ช่วยติดตามนะทางช่องของเรานะครับด้วยดีเสมอมานะครับ ครับอัปเดตรายการที่ยังเปิดรับซื้ออยู่นะครับก็มีรายการนะครับ อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบหกนะครับหนึ่งร้อย หกสิบแปด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่และหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า และหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดและหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับ รายการเหล่านี้นะครับนะเรายังเปิดรับซื้ออยู่นะครับนะถ้าพี่น้องนักสะสมท่านใดนะครับสงสัยอย่างไรนะครับเข้าไปเปิดทวนดูนะครับ ครับมาดูช่วงแนะนำกันนะครับ นะช่วงแนะนำสำหรับวันนี้นะครับ เกี่ยวกับเหรียญที่ไม่มีราคานะครับ ลักษณะเหรียญที่ไม่มีราคาไม่น่าเก็บสะสมนะครับ เป็นแบบไหนนั้นนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามดูกันนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาดูกันนะครับ นะครับนี่คือเหรียญสิบบาทนะครับเป็นเหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้านะครับ นะฮะที่มีลักษณะนะครับ นะถูกถูกดัดแปลงนะครับตะไบเจียลบออกนะครับนะ นะครับลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับไม่มีราคาเล่นหานะครับในกลุ่มนักสะสมนะครับไม่ควรเก็บสะสมนะครับ นะฮะ นะครับลักษณะเหรียญแบบนี้นะครับ นะ ครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศคุณพี่จักรพงศ์นะครับคุณพี่สุคนนะครับ คุณพี่ปัญษาคุณพี่ปีชานะครับ นะ คุณพี่สุกัญญาคุณน้องไอด้านะครับ นะครับ คุณน้องวิไลลักษณ์นะฮะคุณพี่อมรรัตน์นะฮะคุณพี่บุญรอดนะครับ นะคุณน้องเจนจีลานะครับ นะ และ เอฟ ซี อีกหลายๆท่านนะครับนะ นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับต้องขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ นะไม่ว่าจะเป็นทางกระบี่นะครับทางสตูลทางนครศรีธรรมราชทางทางสุราษฎร์ธานีนะฮะ ทางพัทลุงนะฮะระยองจันทร์ตราดนะครับสุโขทัยกำแพงเพชรนะฮะ นะครับพิษณุโลกนะครับนครสวรรค์นะฮะเชียงใหม่เชียงรายนะครับลำปางนะครับสุพรรณบุรีชัยนาทนะฮะ นะครับระยองจันทร์ตราดนะครับ นะฮะ บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับ นะครับ อุบลราชธานีอุดรธานีนะครับขอขอบคุณไว้ณที่นี้นะครับ ครับเดี๋ยวมาดูช่วงที่เราประกาศรับซื้อวันนี้กันนะครับ ว่าเป็นรายการแบบไหนนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับ ก็ขอรบกวนพี่น้องนักสะสมทุกท่านนะครับ กรุณาดูคลิปกันให้จบนะครับ ช่วงนี้ช่วงสำคัญนะครับเป็นช่วงประกาศรับซื้อนะครับ นะ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ นะ ทางสมาคม Channel นะครับ ได้แบ่งปันเหรียญนะฮะเข้ามาขายให้กับทางช่องของเรานะครับ นะ นะครับ ตอนนี้นะครับของได้ถึงแล้วนะครับของได้ถึงแล้วนะครับ นะ ท่านได้ส่งเหรียญเข้ามานะครับ นะของได้ถึงแล้วนะครับแล้วทางช่องของเรานะครับได้ทำการโอนตังให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะ ทางสมาคม Channel นะครับได้ส่งเหรียญนะครับเป็นพระเศียรตรงนะครับ นะปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับและปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ดนะครับ นะ ขณะนี้นะครับเหรียญได้ถึงแล้วนะครับ นะ ขอขอบคุณทางสมาคม Channel นะไว้เป็นอย่างยิ่งนะครับ นะครับ ครับขอขอบคุณนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกท่านเลยนะครับ ที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจนะครับกับทางช่องของเรานะครับ นะ นะครับ และทักทายนะครับ นะ มาทางไลน์ก็ดีนะครับ นะ อ่าขอรบกวนนะครับชี้แจงบอก ให้กับพี่น้องนักสะสมนะทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะฮะ การส่งรูปมาประเมินราคานะครับหรือ สอบถามข้อมูลนะครับ ให้ส่งเข้ามาในเวลาแปดโมงเช้าถึงสองทุ่มเท่านั้นนะครับ นะฮะ นะครับ ทางช่องของเรานะครับยินดีนะครับ ตอบทุกคนนะครับตอบทุกตอบทุกคอมเมนต์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางไลน์หรือว่าทางด้านใต้คลิปนะครับ นะเรายินดีตอบทุกคนเลยนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ข้อมูลสอบถามนะหรือว่าจะเป็นการประมูลเข้าส่งรูปเข้ามามาประเมินราคากันนะครับ ส่งรูปเข้ามาประเมินราคาก็ วันวันหนึ่งนะครับที่ผมตอบอยู่นะครับเข้า สองพัน กว่าคนแล้วนะครับนะเข้า สองพัน กว่าแล้วนะครับ นะครับ บางรายก็ตอบช้าหน่อยนะครับ นะ แต่ยืนยันนะครับแต่ยืนยันนะครับเราตอบทุกคนนะครับตอบทุกคนนะครับ ครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญที่เราประกาศรับซื้อกันเลยนะครับ ครับนี่คือเหรียญวาระนะครับนะ นะครับ เหรียญวาระนะครับ เฉลิมพระชนมพรรษานะครับแปดสิบพรรษานะครับนะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เหรียญนี้นะครับนะ ผิดปกตินะครับเป็นด้านก้อยสองข้างเห็นไหมครับ เป็นด้านก้อยสองข้างนะครับ เหรียญนี้นะครับพี่น้องนักสะสมนะครับท่านใดพบเจอนะครับนะ ท่านใดพบเจอนะครับส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันได้นะครับ นะครับ เรารับซื้อนะครับฮะ เรารับซื้อนะครับให้ราคาสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามนะ หรือสภาพผิวเหรียญด้วยนะครับ นะ นะ ถ้าผ่านการตรวจสอบเช็คแล้วว่าเป็นเหรียญแท้นะครับนะเราให้ราคานะครับ ห้าพัน บาทนะครับ เหรียญนี้นะครับมี เอฟ ซี ท่านหนึ่งนะครับ คุณน้องทิพเนศนะครับ นะได้ส่งเข้ามาประเมินราคานะครับ นะครับ นะครับอยู่ในช่วงขั้นตอนนะครับ ส่งเหรียญมาตรวจสอบนะครับ นะ นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคุณน้องทิพเนศนะครับ นะ ได้ส่งเหรียญนี้นะฮะเข้ามานะครับประเมินราคานะครับ นะครับ ก็ต้องให้เครดิตนะครับคุณน้องทิพเนศนะครับ เอฟ ซี กาฬสินธุ์นะครับ เอฟ ซี กาฬสินธุ์นะครับ คุณน้องได้เคยส่งเหรียญเข้ามาขายนะกับทางช่องของเรานะครับ แล้วได้ค้นพบค้นเจอนะเหรียญลักษณะแบบนี้อีกนะครับ ก็ได้ส่งรูปเข้ามาประเมินราคากันนะครับ ตอนนี้อยู่ระหว่างฮะตรวจสอบตรวจเช็คอยู่นะครับ ว่าเป็นเหรียญปลอมเป็นเหรียญดัดแปลงหรือเปล่านะครับนะ นะครับ ครับถ้าเป็นเหรียญนะ แท้ไม่ดัดแปลงนะครับนะ เราให้ราคาสูงสุด ห้าพัน บาทนะครับ นะ นะครับนี่คือเหรียญนะครับ อ่าครบรอบนะครับแปดสิบพรรษานะครับของเหรียญอ่าของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ เป็นเหรียญครบรอบนะครับเป็นเหรียญวาระนะฮะ แต่เหรียญนี้ผิดปกตินะครับ มีด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ ปกติแล้วนะครับต้องมีด้านหัวด้วยนะครับ เหรียญปกติธรรมดานะครับจะมีด้านหัวนะครับ เหรียญนี้ เกิดจากเกิดการผิดพลาดนะจากการผลิตนะครับนะ มีด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ มีด้านก้อยทั้งสองด้านนะครับ นะ นะครับก็ต้องขอขอบคุณ พี่น้อง เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะฮะ นะครับ ไม่ว่าจะเป็นคุณพี่อุทิศนะครับคุณพี่จักรพงศ์นะฮะคุณพี่พันษานะครับคุณพี่ปีชาคุณพี่อมรรัตน์นะครับคุณพี่โสภาคุณพี่กัญญารัตน์นะครับ นะ คุณพี่สุกัญญานะครับคุณ น้องเจนจีราคุณน้องวิไลลักษณ์คุณน้องไอด้านะครับคุณพี่บุญรอดนะครับ เอฟ ซี กำแพงเพชรนะครับ นะคุณพี่สมพงศ์นะครับนะ นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้เป็น อย่างสูงเลยนะครับที่ไม่เคยทอดทิ้งกับทางช่องของเรานะครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะคงขอคงฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ นะช่วงนี้นะครับอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ ก็ขอให้พี่น้องทุกท่านนะครับ ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ นะ และขอให้จงประสบโชคดีมีความสุขนะครับพบเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัวนะครับทุกคนทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับ สวัสดีครับ